สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของ ICE CHANIKA เนาะและนี่คือ CHANIKA TAROT นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ Pick a Card กันอีกเช่นเคยเนาะในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง เราเนี่ยควรตัดใจจากเขาไหม ควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ควรที่จะตัดใจยังไงเนาะโอเค ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้มียางมัดผมให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันเนาะสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีม่วงนะคะ เลือกสีที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดมาหนึ่งสีนะ แล้วเดี๋ยวไอซ์จะทำ Time Stamp เวลาไว้ให้นะคะ สามารถกดเข้าไปฟังคำทำนายของแต่ละสีที่ตัวเองเลือกไว้ได้เลยเนาะโอเค ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอซ์ด้วยนะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไป ต่อไปให้ได้รับชมกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ค่ะ มาเริ่มจากคนที่เลือกยางมัดผมสีฟ้านะคะ ขอเช็คพลังงานนิดนึงนะ ระหว่างคุณและเขานะคะ มีเลขสี่ มีราศีตุลนะคะ ราศีกุม เลขหนึ่ง แล้วก็เลขห้า เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขห้า วันพฤหัส วันพุธ วันอาทิตย์นะคะ หรือว่ามีเลขสี่ห้าหนึ่งอยู่ในดวงชะตา หรือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด หรือว่าวันสำคัญต่างๆของคุณนะคะ แล้วก็เด่นไปทางราศีตุล ราศีกุมนะคะ อืม นี่เป็นพลังงานโดยรวมนะ ที่ ที่ ที่แบบหยิบได้นะคะ โอเค ไหนดูหน่อยซิว่าคุณเนี่ย การที่คุณตัดสินใจที่จะตัดใจจากเขาเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังไงเอ่ย ไหนดูหน่อยซิ อืม มัน มันจะบอกว่าถูกก็พูดยากนะ เพราะว่าตัวคุณยังมีความรัก ความรู้สึกให้เขาค่อนข้างที่จะเยอะ มัน มันเหมือนกับคุณเอาใจลงไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย ไหนดูหน่อยซิว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ Page of Cups Seven of Pentacles Hangman อืม จริงๆแล้วเคมีการอยู่ร่วมกันของคุณและเขาเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกดี แต่ว่าบางทีไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะให้สถานะ หรือว่าตัวเขาเองอาจจะมีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจว่า ว่าไปต่อก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้แล้ว ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณก็ตามนะ การทำตัวหลายๆอย่างของเขาก็ทำให้คุณรู้สึกดีจริงๆ แล้วก็เขาไม่ได้แบบว่าเห็นแก่ตัวถึงขนาดว่าจะทำให้คุณเจ็บหรืออะไรเงี้ย เขามีการปลอบประโลมใจทุกครั้งที่คุณเจ็บนะคะ แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันไม่สามารถชัดเจนไปได้มากกว่านี้มากกว่า คุณก็เลยอาจจะเลือกที่จะตัดใจหรือเปล่า อืม ไหนดูหน่อยซิว่าถ้าคุณจะตัดใจจากเขานี่คุณควรที่จะ ตัดใจยังไงนะ มีไพ่ Tower นะคะ Four of Wands แล้วก็ The Fool เอ่อ จะไม่ได้บอกว่าให้หักดิบนะ แต่ว่าคุณเหมือนกับอาจจะต้องเบาในเรื่องความรู้สึกตัวเองลง อาจจะมอง เขาเรียกว่าอะไรอะ ทาว Tower นี่อาจจะเป็นการมองปรับเปลี่ยนมุมมองของเราโดยกระทันหันไป อย่างเช่นว่า เออ เมื่อก่อนอะไรอะไรเราก็ให้อภัยเขา อะไรอะไรเราก็เลือกที่จะนึกถึงเขา เลือกที่จะเข้าหาเขา อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะแบบเปลี่ยนมุมมองตรงนั้นไป ก็คือ ก็คืออาจจะไม่ได้พึ่งพิงเขาเหมือนเหมือนเคย พึ่งพิงไม่ พึ่งพิงที่ว่านี่ไม่ใช่พึ่งพิงในด้านอื่นๆนะ แต่เป็นพึ่งพิงด้านจิตใจ ไม่ว่าอะไรก็ตามเราแบบเมื่อก่อนหน้านี้เราอาจจะยังยึดติดอยู่กับเขา มันก็เลยทำให้เราอึดอัดใจอะไรเงี้ย ก็เลยมองว่าอ่ะเราอาจจะต้องตัดในส่วนนี้ในเรื่องการ การที่เราเอาใจไปอิงกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีไพ่แนะนำว่าเราอาจจะมองคนรอบตัวคนรอบข้างมากขึ้นด้วยก็ได้ แบบว่าจริงๆแล้วก็มีคนที่ทำให้เรามีความสุขได้เหมือนกัน อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็แนะนำว่าบางทีการที่ไปท่องเที่ยว หรือว่าการไปใช้ชีวิตของตัวเองที่แบบว่าที่ตัวเองอยากทำ ตัวเองอยาก อยากเขาเรียกว่าอยากออกไปทำตรงนั้น อยากเรียนรู้ตรงนี้อะไรเงี้ย ที่ที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นการพัฒนาตัวเองของเราในแบบที่เราชอบอะไรเงี้ย มันจะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับการที่แบบว่าไม่ไม่นึกถึงเขามากพอขนาดเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้ทุเลาลงได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ถามว่าหักดิบได้ไหมอ่ะ คุณ คุณหักดิบได้นะ แต่ว่า กลัวว่ามันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ แล้ว แล้วจริงๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้คุณแบบแย่ขนาดนั้น แค่คุณรู้สึกว่ามันพัฒนาไม่ได้ แล้วมันก็เลย มันก็เลยไม่รู้จะไปต่อยังไง อะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะ โอเค ไหนดูหน่อยซิว่าถ้าคุณพยายามเบาตัวเองในเรื่องความรู้สึกเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นไหม อย่างเช่น เอ่อ มันจะยังเป็นเพื่อนกันได้ไหม หรือว่ามันยังรู้จักยังพูดคุยกันได้ไหม เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ทำตัวแย่ๆใส่คุณขนาดนั้นอะไรเงี้ยเนาะ อืม มันเป็นไพ่ Temperance นะคะ Temperance หมายถึงการปรับตัว การปรับเปลี่ยน การเข้าอกเข้าใจ เขา ถ้าเกิดมันถึงจุดที่ว่าคุณ คุณตัดใจ หมายถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ ลดความคาดหวังในเรื่องสถานะ หรือว่าความคาดหวังจากตัวเขาลงไป คุณก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันกับเขาได้ ในการที่จะติดต่อพูดคุยกัน หรือว่าเป็นเพื่อนกัน หรือว่ายัง ยังมีปรึกษากันได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมองว่า อ่ะ คุณสามารถลด ลดความคาดหวังของตัวเองลงไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือก เอ่อ ยางมัดผมสีฟ้าเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็มาถึงคนที่เลือกยางมัดผมสีชมพูนะคะ ไหนดูหน่อยซิ ขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ ว่าพลังงานของคุณและก็เขาเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณไหนนะ อาจจะมีคุณหรือไม่มีก็ได้นะคะ เป็นคุณและเขาเนาะ มีไพ่เลขสาม เลขสี่ ราศีมังกร ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีเมถุน เมถุน มังกร ราศีสิงห์ เมถุน มังกร สิงห์ แล้วก็เลขสาม เลขสี่อยู่ในดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือว่าวันสำคัญต่างๆของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เด่นไปไปที่เป็นวันอังคารแล้วก็วันพุธเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ไหนขอดูหน่อยซิว่าการตัดสินใจของคุณในการที่จะ เอ่อ ตัดใจจากเขาเนี่ย มันเป็นยังไง มันโอเคไหมกับตัวคุณ หรือว่ามันจะส่งผลกับคุณยังไงบ้างนะคะ ในสิ่งนี้เนี่ย เป็นไพ่ Two of Cups อีกแล้ว อืม คุณมีความสุขรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ ที่คุณยังตัดใจไม่ได้ ถามว่ามันจะโอเคไหม มันก็โอเคถ้าคุณจะตัดใจนะ ก่อนอื่นขอดูความสัมพันธ์ของคุณนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Blessing อืม มันคงดีมากๆเลยนะเนี่ย Strength Emperor อืม ทำไมรู้สึกว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ได้แย่ล่ะ จริงๆคุณกับเขาดูมีแรงดึงดูดเข้าหากัน แล้วก็มีความชอบซึ่งกันและกันอยู่ แล้วไม่แน่ใจว่ามีเรื่องเกี่ยวกับอายุหรือว่าความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า อย่างเช่นเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณ หรือว่าคุณอาจจะมากกว่าเขา หรือว่าความเป็นผู้ใหญ่ของเขาและคุณมันไม่เท่ากัน หรือว่าสถานะต่างๆมันไม่เท่ากัน มันมีไพ่ Emperor ขึ้นมา ก็คือ Emperor หมายถึงว่ามันมีคนที่เป็น King อะ แล้วอีกคนนึงมันเป็นแค่คนธรรมดา แต่ว่าเป็นคนธรรมดาที่แข็งแกร่งเหมือนกัน เป็นคนที่ธรรมดาที่ทำให้ King รู้สึกอ่อนไหวได้ อ่า ก็เลยรู้สึกว่าไม่แน่มันอาจจะถ้าไม่ใช่เรื่องเรื่องสถานะต่างๆที่มันแบบกังวลใจอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องความถูกต้องก็ได้ แต่ถามว่าคุณกับเขามีความสุขร่วมกันไหม มีความสุขร่วมกัน มีเคมีที่เข้ากันไหม มัน มัน มันมีแรงดึงดูดที่ทำให้แบบว่าพอคุยกันพูดคุยกันมันทำให้คุณมีความสุข อ่า ไหนดูซิว่าคุณเนี่ยจะตัดใจจากเขายังไงนะคะ Three of Pentacles Hangman Ten of Wands อืม มันเป็นดูเป็นการตัดสินใจแบบผู้ใหญ่เหมือนกันนะ ก็คือ เอ่อ ตัวคุณไม่ได้ตัดเขาไปจากชีวิตขนาดนั้น แค่ตัดใจในการที่ลดความคาดหวังของตัวเองลงมานะคะ แล้วก็ อืม อาจจะโฟกัสเรื่องงานมากขึ้นก็ได้ เพราะจริงๆตัวคุณก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ เอ่อ บางทีคุณอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาโฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้นด้วยเหมือนกันเนาะ แล้วมันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณเหมือนกับ เอ่อ ออกไปพูดคุยกับคนอื่น ติดต่องานประสานงานอะไรก็ได้ คือคุณก็ไม่ได้แบบว่างอะเนาะ แล้วก็มันการทำงานของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบว่าลดการพูดคุยลงได้เหมือนกัน แล้วก็ทำให้คุณไม่เครียดหรือว่าไม่นึกถึงเขามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย อืม ถามว่าควร เอ่อ วิธีที่จะตัดใจจากเขาไปยังไงเนี่ย มองว่ามันจะเป็นการห่างกันมากกว่า มันเป็นการโฮความสัมพันธ์ไว้มากกว่า แล้วก็ลดความคาดหวังของตัวเองลงอะนะคะ แล้วก็คงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำงานหาเงินโฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องเงินไปก่อน มันก็ไม่ได้ตัดเขาไปนะ แต่ว่าแค่แบบว่าค่อยๆห่างออกมามากกว่านะคะ โอเค ไหนดูหน่อยซิว่าการตัดสินใจของคุณรอบนี้แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อืม โอเค ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจแบบนี้มีไพ่ Ace of Wands นะคะ หมายถึงว่าคุณเริ่มมาจริงจัง เริ่มต้นใหม่กับชีวิต เริ่มต้นโฟกัสเรื่องงาน เริ่มต้นโฟกัสกับชีวิตตัวเอง มันทำให้เหมือนกับคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันลดความกังวลลงก็ได้เหมือนกันเนาะ อืม จริง เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นสิ่งแย่ๆในชีวิตคุณขนาดนั้นเนาะ อืม ก็มองว่าคือคุณอาจจะยังมีเขาอยู่ในชีวิตนี่แหละ แต่ว่าแค่ว่าคุณลดความคาดหวังลง ลดความ ลดการไปเจอก็ได้เหมือนกัน คือ คือเหมือนมันมีแฮงแมนก็คือเพิ่มระยะห่างของความสัมพันธ์นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบอาจจะมีขอบเขตเข้ามาเกี่ยวข้อง คือจริงๆแล้วมองว่าคุณกับเขาถึงแม้ว่ามีความรู้สึกดีๆให้กันนะ มันก็มีขอบเขตอยู่แล้วละ แต่ว่าแค่แบบคุณอาจจะเอาตัวออกมาห่าง ห่างมากกว่านี้อะไรเงี้ย เพราะว่าคุณอาจจะกลัวว่าตัวเองหวั่นไหว <laughs> กับเขาได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาดูเหมือนกับเออเป็นสเปคคุณเกือบทุกอย่าง หรือว่ามีอะไรในตัวเขาที่ทำให้คุณชอบมากๆได้ง่ายเหมือนกันเนาะ มองว่าวิธีการที่คุณห่างออกมาแล้วก็โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องของตัวเองอ่ะมันน่าจะดีกว่านะคะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอจบคำนำทำนาคำทำนายของคนที่เลือกยางมัดผมสีชมพูไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะค่ะ ก็มาถึงคนที่เลือกยางมัดผมสีม่วงนะคะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานนิดนึงนะว่าคุณและเขาเนี่ยอยู่ในช่วงไหนกันบ้างนะคะ มีราศีเมถุน มีเลขสามนะคะ ราศีพฤษภนะ ราศีกุมนะคะ แล้วก็กรกฎเนาะ เมถุน พฤษภ กรกฎ กุมนะคะ แล้วก็เลขสามอยู่ในดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือว่าวันสำคัญระหว่างคุณและเขาก็ได้นะคะ เด่นเป็นดาวอังคารเนาะ โอเค ไหนดูหน่อยซิว่าการตัดสินใจของคุณในการตัดใจในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นยังไง มันโอเคไหมกับ กับ กับคุณ คุณรู้สึกยังไงกับการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ อืม Ace of Pentacles คุณอาจจะเหมือนกับตัดใจเพราะว่าเลือกที่อยากที่จะตัดใจเพราะว่าอยากที่จะเริ่มต้นใหม่แล้ว อยากที่จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตแล้ว อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวขอดูความสัมพันธ์ของคุณนิดนึงนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ Hierophant Ace of Swords นะคะ แล้วก็สิบเหรียญ เอ่อ มองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ากังวลใจอยู่ตลอดเวลาในการที่คุยกับเขา มีเขาอยู่ ถามว่ามีความสุขด้วยกันไหม มองว่าแบบเอาจริงๆก็มีแรงดึงดูดที่มันทำให้มีความสุขอยู่เหมือนกัน แต่ว่า เออ มันหลังๆเนี้ยคุณกับเขาน่าจะรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มันมีเรื่องกังวลใจอึดอัดใจ แล้วก็คิดมากในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเป็นเราที่คิดไปเองด้วยเหมือนกันในเรื่องที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลับมาน้อยใจกลับมาคิด ว่ามันมันไม่ค่อยโอเคแล้วในการที่จะจะมีกันอยู่อย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ตัวเขาเองก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกเราขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้ทำให้เราสบายใจมากขนาดนั้นเนาะ อืม เราเหมือนรู้สึกเหมือนอยู่ในตัวคนเดียวที่เหมือนกับว่า ตามเขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ อืม ไหนดูหน่อยซิว่าคุณเนี่ยจะตัดใจจากเขาได้ยังไงนะคะ Ace of Wands นะคะ Page of Swords ก็ Page of Pentacles จริงๆคุณตัดสินใจของตัวเองไปได้เลยนะ แบบดื้อๆอะ ตัดสินใจแบบแบบรู้สึกว่าไม่โอเค คุณก็เดินออกมาเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นการที่ คุณไม่ คือ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้ คุณสามารถพูดกับเขาได้ตรงๆแหละ แต่ว่าแค่ว่าพอคุณพูดตรงไปเขารับฟังไหม เขารับฟัง แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ปรับตัวขนาดนั้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เลยแบบคุณเลือกที่จะอยากตัดใจ เพราะว่าเขาเองไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ หรือว่า หรือว่าไม่ได้ปรับตัวอะไรในความสัมพันธ์กับ กับระหว่างคุณกับเขามากนะคะ แล้วก็เลย คิดว่าถ้าเกิดคุณจะตัดใจจริงๆอ่ะ คุณก็ใจเด็ดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการใจเด็ดแบบที่ว่าตัวเองยังมีความอ่อนไหวแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคนจะยิงปืนแต่ว่าแบบมือยังสั่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่า แต่ว่ามองว่าคุณก็ใจเด็ดมากพอนะคะ ในการที่จะพูดตรงๆกับเขา หรือ หรือคุณอาจจะบอกเขาว่า ยัง ยังพูดคุยกันได้นะ แต่ว่าฉันน่าจะเริ่มถอยแล้วนะ ฉันจะเริ่มแบบไม่ไหวแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เขาก็ดูเหมือนว่าเขาก็จะเข้าใจเราเหมือนกันนะคะ เขาก็ไม่ได้แบบยื้อเราไว้หรืออะไรขนาดนั้น เพราะว่า เพราะว่าตัวคุณเองเอาจริงๆอะมันก็ยังมีความเหมือนกับ เออ เป็น เป็นห่วงตัวเอง รักตัวเองมากพอ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ละ อยากที่จะ มีอะไรดีๆเข้ามาแล้ว ที่ ที่ไม่ได้จมปลักกับเรื่องเดิมอะไรเงี้ย ไหนดูหน่อยซิว่า พอคุณตัดสินใจแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะโอเคไหม มันจะได้ไหม เป็นไพ่ Nine of Cups นะคะ มองว่าเดี๋ยวพอ พอ คุณเริ่มคิดที่จะถอยอะ จริงๆไม่แน่ใจว่าอาจจะมีแล้วก็ได้ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็คุณอาจจะได้พูดคุยกับคนใหม่ๆเข้ามามากขึ้น เปิดใจมากขึ้น แล้วก็ได้แบบติดต่อพูดคุยกับคนอื่นมากขึ้น มากกว่าที่จะคุยกับเขาแค่คนเดียวนะคะ แล้วก็ เอ่อ หรือว่าถ้าเกิด คือบางคนมันอาจจะไม่ได้พร้อมขนาดนั้น ใจอาจจะยังไม่พร้อมขนาดนั้น คุณอาจจะไม่ได้ เปิดใจให้ใครก็ได้ แต่ว่าแค่แบบว่าให้โอกาสตัวเองในการเจอคนใหม่ๆ อย่างนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ อีกอย่างที่เห็นก็คือพลังงานเด่นไปทางคนที่เป็น แอล จี บี ที ด้วยได้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าคนที่เลือกกอง กองนี้เนี่ยจะแบบเป็นคนที่ชอบเพศเดียวกันหรือเปล่า หรือเป็น แอล จี บี ที หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีแบบไพ่เด่นในด้านนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกยางมัดผมสีม่วงนะ ก็ไม่ว่ายังไงก็ขอให้มันแบบค่อยๆดีขึ้นละกัน มันไม่ได้แบบบาดใจขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เอ่อดูเหมือนว่าเขาก็เขาเองก็เข้าใจอยู่เหมือนกันนะ อืม ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกยางมัดผมสีม่วงนะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ